สวัสดีค่ะ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองฉางทุกท่าน พบกันในเดือนพฤศจิกายน 2563 เริ่มต้นภารกิจแรกค่ะวันที่ 1 พฤศจิกายน เทศบาลตำบลหนองฉาง หัวหน้าส่วนและเจ้าหน้าที่เทศบาล เจ้าหน้าที่อบต.หนองสวง และเด็กที่ได้รับทุนการศึกษาผ้าป่าขยะรีไซเคิล ร่วมกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว เก็บกระทงบริเวณท่าน้ำวัดหนองขุนชาติค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมประชุมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองฉาง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ในโครงการส่งเสริมดูแลสุขภาพผู้สูงอายุด้วยสมุนไพร และพัฒนาสุขภาวะ โดยมีกิจกรรมแช่มือแช่เท้า บริหารร่างกาย กิจกรรมนันทนาการ ณ อาคารหนองฉางรวมใจเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 5 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง นายไพโรจน์รัศมีรองปลัดเทศบาล ร่วมประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลตำบลหนองฉาง โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลหนองฉางมาให้ความรู้ ณ อาคารหนองฉางรวมใจเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 7 พฤศจิกายนในช่วงสาย นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในโอกาสวันชาติ โดยมีนางสาวทัศนามาขามปลัดอำเภอหนองฉางประธานในพิธี และพระราชอุทัยโสพลเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลและประชาชนอำเภอหนองฉาง เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ ศาลาการประเรียนวัดหนองขุนชาติค่ะ วันที่ 10 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง นายไพโรจน์รัศมีรองปลัดเทศบาล ร่วมประชุมเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอหนองฉาง ครั้งที่ 5 เพื่อปรึกษาหารือ และรับทราบข้อราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 13 พฤศจิกายนในช่วงสาย นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ประธานกรรมการดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลหนองฉางครั้งที่ 5 ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรสำนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายนในช่วงสาย นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการยามท้องถิ่น ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายนในช่วงเย็น นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ประธานเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 16 ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีชุมชน 6 ชุมชน สมาชิกสภาเทศบาล ผู้บริหารเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล ณ สนามกีฬาหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง สมาชิกสภาเทศบาล มอบรางวัลการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 16 ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมกัลยาณมิตรชั้น 2 ค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายนในช่วงสาย สภาเทศบาลตำบลหนองฉาง ดำเนินการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองฉางค่ะ วันที่ 24 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง ในนามที่ปรึกษาสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือ เข้าร่วมพิธีเปิดประชุมและสัมมนาทางวิชาการ คณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือ เรื่องการจัดสรรรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 1 ณ โรงแรมเทวราช อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ วันที่ 25 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นายสมพศ สารภูสิทธิสาร นายอำเภอหนองฉาง ประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาพระราชทาน ณ วัดป่าช้า จังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันที่ 26 พฤศจิกายนในช่วงเช้า นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานเปิดโครงการสร้างการรับรู้นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีนายดำรงนพรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง สมาชิกสภาเทศบาล ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนอำเภอหนองฉาง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ณ วัดหนองขุนชาติค่ะ ท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่ พนักงานเทศบาลตำบลหนองฉางทุกท่าน นี่เป็นเพียงผลงานบางส่วนเท่านั้น ยังมีกิจกรรมและภารกิจที่เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล ร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองฉาง ได้อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า และขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจ สร้างสรรค์ผลงานเพื่อพัฒนาหนองฉางให้เจริญก้าวหน้ากันต่อไป และพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ